สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
ว่าฝนตก
สวัสดีพี่น้อง
แม่ม่านหมักหมูพี่น้องเอ้ย
หมู เฮ็ดหมูสับ
เฮ็ดหมูสับ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย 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 เอาไปไกลๆ หน่อยนะ
โอ้ย โอ้ย ว่าไปปล่อยน้ำอันเล็กน้อยก็พูดเอิ้น ผู้พูดน้อยหนึ่งเฮียนผู้ โอ้ย ถ้าตีมันโลด
บ่มีใครตีมันดอก
มีแต่มันละบ่สิตีเขา
เก่งขนาดนั้น
ว่า
ไผเฮ็ดกับมันบ่ได้ดอกบักหำนะ เฮ็ดแล้วมันอันนั้นโลด ถ้ามันเว้าได้มันก็คือสิด่า <laughs> ขนาดผู้ใหญ่มันยังเว้าบ่ได้ มันยังเถียงฮือๆๆโลด <laughs> หญ้าจ้อยพี่น้องเอ้ย
ที่เริ่มหมูเองนะ ไปแล้วเอ้ย หมูเจดำมาก็แซ่บคือกันนะสู แซ่บเลยจะไล่แล้วแต่โอ้โหลูกแซ่บ
สาวจ้อย หญ้าจ้อยพี่น้องเอ้ย หญ้าจ้อยได้เป็นแต่เมียน้อย ไปทางใดก็เป็นแต่เมียน้อย
อ๋อ คือป้า คือว่าแต่ว่าเก็บว่า คือว่าแต่ว่า กินน้ำมันอยู่
ทางนี้ผัดมีแต่หนุ่มๆ ผู้ใดสนใจติดต่อมา เลือกได้เลย มีแต่หนุ่มๆ ทั้งนั้น
เบิ่งแต่แนวผัก โอเค
ในอันนี้ก็ยังอยู่ในบอนคือในบอน
ซอยเบิดเลยนี่
ซอยเบิดเลย หนุ่มๆ ซอยหอมพี่น้องเอ้ย จะมีงานหยังพี่น้อง พี่น้องรอลุ้นนำกันว่ามีงานเลี้ยงหยังหรือว่ามีงานหยังกันแน่นะพี่น้อง รอลุ้นไปพร้อมๆ กัน ว่างานพิเศษหยัง โอ้ย เสียงผัก เสียงผัก แม่มากำลังปั่นหมูพี่น้อง
ปั่นหมูจ้ะ มือก็ล้างหลายรอบแล้วแหละคันเข้มก็เข้มมือนี่แหละ
ได้เดือนได้นะเนี่ย
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่ อาเจ้ากับอันสาวในอันนั้นสิได้ผู้นั้นสิได้ก่อนบ่
เออ
เออ
ว่าน้ำลัง
เดือนกัน
เจ้าไปเอกเบิ่งแล้ว
ไม่ยิ่งอยู่ว่า
เอกเบิ่งแล้ว
แม่ยิ่งบ่ มึงไปเบิ่งได้จังหวัด มึงไปเบิ่งได้มันเป็น
ท้องบ่ได้แหลม
ต้องบ่แลมติ
บ่
แบบ
มัน
เบิ่งอย่างหนึงก็ยังคือแบบอ้วนเนาะแต่กี้คืออ้วนแต่กี้นะ
บ่ได้คือว่าแม่ม่าน
แต่กี้ แต่อยู่กับพ่อบักนึงบักวินนะอ้วน เมื่อไรนะจะยากี่ยาคุมบ่เอ้ยมันจังจอยลง
มันจะอ้วนอีก คนกินจะคุม
เฮากินยาคุมเว้ากินยาคุมหยังก็คือบ่เห็นอ้วน
มันก็เป็นบางคน อีนี่เห็นได้ค่ะ เลือดทำไมยังซี่
แห้งกว่าเก่าบ่
คือหมูเนาะ แต่ตรงพยายามที่จะบูนะ
ไผ
น้อยๆนะแล่นหาน้อง
หมู่หลายเฮ้ย
นะโอ้อันนี้รอ
สิมีงานหยังเนาะพี่น้องรอลุ้นไปพร้อมกัน งานเลี้ยงหยัง
เจ๊ดำเสียผัวใหม่บ่
<laughs> อีแม่เพิ่นสิเอาผัวใหม่บ่
โอ้ยเบิดแล้ว มักมาอีกแล้ว
ต้มข้าวเปียก ปู่มีเพิ่นนั่งคิด นั่งคิด <laughs> นั่งคิดว่าสิเฮ็ดแนวใดดี แล้วปู่ชุบเจ้านะเกี่ยวขาวนะ
แล้ว
เตรียมสิพากันล้างเส้นพี่น้องมีแต่แม่ม่าน <laughs> มีแต่พ่อมีแต่แม่ไข่ท้องปุ้งทั้งนั้นเลย มีแต่ไข่กับไข่
ยังละ ผู้หนึ่งไข่น้อยผู้หนึ่งไข่ใหญ่
แกลง
ผู้นี้สิได้ก้อนผู้นี้สิแตกก้อนนี่
แกลงหรือบ่นี่นะ
แจกก่อนแล้วแต่เขาท้องน้อยกว่าวะ
เออ ลาวท้องน้อยได้ลาวนะ
เพราะว่าเขาคนน้อยเนาะ
เพราะว่า ท้องแรกเขาเลย
ของข่อยน่ะใหญ่กว่านี้ได้
จักเดือนน่ะ
9 เดือนนะ หัวบ่เห็นหอหลังตีนเลยข่อยนะ หลังตีนนี่ถ้ามีไก่มีหยังนี่เหยียบตายเบิด
ป้า เส้นเน้นๆ เลย
เส้น
กินสุดทน
ล้าง
แป้งล้วน
กินแป้งล้วน
สิล้างเบิดเลยบ่ บ่าวมีสั่งว่าล้างเบิดบ่
ล้างเบิดบ่ปะ
ถามบ่าวมีก่อนติ
สบายดีป้าลุง คลิปใหม่บ่
สบายดีป้าลุง
สบายดี ถามบ่าวมีก่อนติ เราสิล้างเบิดบ่
ถามเอิ้นว่า
ล้างออกค่ะ
ล้างช่วงหน้าเอาเนาะ
แล้วมัน มันเหนียว
เฮาน่ะเห็นน่ะอยากได้อยู่หักขี้ง้อบัดเลี้ยง <laughs> ถ้ากินนมแม่ก็บ่เปลืองดอก
เจ้าสิเป็นคนแรกคนสุดท้ายอยู่นำกันบ่ แรกก็อยู่ที่นี่ สุดท้ายก็อยู่ที่นี่ ยอมเลยเนาะ สิบ่ได้อันได้ลูกกันสามสี่คนคือเขาแหละ
บางทีก็ได้ผู้เดียวแล้วก็แล้ว
คือว่าน่ะ
ก็บอกแล้วเอาไปยังหลาย มันบ่ลงมันเพิ่มก็ได้ มันบ่ได้ผัวใหม่
อ้าว
เอาผัวละคน
เจ้านายปู่ได้ยินนะ
ฮะ ยาวอ่ะยังก่อน
เอาผัวใหม่ก็เอาลูกอีก
เนาะ ผัวละคนบ่
ผัวละคนคืออันนางอันนะบ่ นางอันอีหยังนะ ลำยอง
ให้ได้เบิดทุกอัน ทุกหน้าทุกตาเนาะ
เอาผู้ใดก็เอาแนวมันไว้ เอาผู้ใดก็เอาแนวมันไว้
ฟังเอาเด้อพี่น้อง ล้างเบิด
เอิ้นโปร
ถุงหนึ่งแม่เขาลวกขายในห้างแต่ 10 20 ได้เงิน
ไว้ได้หลายถ้วยได้ค่ะ โลหนึ่งนะ ทงไทยทง 5,000 บ่
ถุงละ 8,000 เดี๋ยวนี้อันนี้
อันนี้ได้ นี่แหละเฮานะกินเพิ่นนะ กินแต่เส้นอันนี้แหละเฮานะ เส้นข้าวเปียกนี่แหละ
อ้าว เอาเนี่ย เอามันเนาะ มันเปียก ตีน ผู้ใส่ถุงตีนแล้ว ผู้บ่ใส่ถุงตีนคือกันไม่เป็นไร
ล้างก่อน อ้าว มาเฮียนคือน้อย
อ่ะ เก็บอยู่แล้วเหรอ
ไม่ได้มันถึงเขาเปิดอยู่เลย
มันค่อยๆ แห้งๆ นะไดนะ
เปิดไม่ใช่นี่เลย เออ เป็นอะไร เป็นเซเป็นเป็นไม่คือ โคตรโค
น้ำมันผุไปเจออะไร
อ้าว รถมันบ่มีแนวใส่อีก ปิดซะเด้อได้เด้อ
เฮ้ย ปิดได้เนี่ย ถอดสายสีชมพู
สั่งให้บอกได้ปิดเอง ปิดซะเด้อได้
มันหล่นหรือเปล่า หล่น เชื่อใช่แบบจะมันหล่น
บ่ มันอยู่เทิงก็ยังบ่มีแนวใส่
ช่วยลงมาเบิ่งดู ปุ่มลงสิ
มันหล่น ตามเนาะ ตามใหญ่
หล่นก็ย่างมันหล่นอัน
และถ้วยหนึ่งคิดให้อีก
ไข่หรือหญ้ามันได้ส่ำนั้น
นี่นะค่ะว่า เพื่อน้ำเพื่อต้อน เพื่อน้ำเพื่อลูกศิษย์ลูกหยัง
20 บาท 20 บาทอยู่บ้านก็พอกินอยู่ได้ 20 บาทก็ได้
พอขายบ่ 20 บาท
20 บาทอยู่บ้านเฮานะยังขายอยู่ได้ บ้านอาเอิญก็ขาย บ้านเฮาก็ขาย
หลาย 20 บาทนะ
กินจน
เออ ทางบ้านบ่มีแล้ว อยากกิน 20 บาทบ่ได้กิน
อยู่บ้าน
หลาย หลายได้แซ่บบ่
เงินกีบก็ 6,000 นะอาเอิญ
10,000 อย่างเดียว
ลงมา
เพื่ออะไร 20 บาท 7,000 บาท
มันเอาเงินกีบมา 7,000 20 บาทบ่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง ว่ามีงานหยังเกิดขึ้น รอลุ้นไปพร้อมๆ กันนะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง ลาแล้วเด้อ บ๊ายบาย